ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับงัวสาวท้องแรกนะครับเนาะ งัว
ท้อง
เอางัวแม่สาว
ได้ห้าเดือน
โอ้ท้องห้าเดือน
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือ
นะครับ ฮะ ผสมตัวใดล่ะครับลุงนาย
ปีศาจแดง
ถือ
โอ้ใส่ใส่เบิ่ง
ไว้
อีพ่อก็เฮ็ดคือคือ
โอ้เจ้าปีศาจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เล่นมือ
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในจังหวัดอีหลีก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับเอ่อพาพี่น้องมา ที่ฟาร์มลุงนายฟาร์มนะพี่น้องเนาะคือเก่าครับมื้อนี้ลุงนายฟาร์มเพิ่นมีอ่า งัว ครับแม่สาวทองแรกงามๆมานำเสนอครับเออมายามไหนตอนนี้ยินเสียงไก่กระตาก <laughs> เสียงไก่เสียงหมูครับเพิ่นเฮ็ดซึ่งฟาร์มปลาไก่ฟาร์มงัวนะครับลุงนายฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามาพบพ่อครับอ่าลุงนายเพิ่นครับผมอ่าลุงนายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับเอ้ามื้อนี้ว่าจะได้ลุงนาย
วันนี้มามีว่าแม่สาวท้อง
งัว เอางัวแม่สาว
ได้ห้าเดือน
โอ้ท้องห้าเดือนนะครับ
ครับ
ฮะ ผสมตัวใดล่ะครับลุงนาย
ปีศาจปีศาจแดงไว้
โอ้ใส่ใส่เบิ่งโอ้เจ้าปีศาจแดงครับครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ครับผมพี่น้องครับผมนะครับใบหลอดมีครบเนาะพี่น้องเนาะ
มีครบสุอยาง
ครับง่วงง่วงนี่แม่แม่สาวนี่แม่นี่เห็นบ่ครับลุงนาย
ครับครับแม่นี่แหละ
นะครับโอ้ทายทายเข้าไปนะครับงามงามพี่น้องครับผมนะครับง่วอ่าแม่สาวนะครับสูงประมาณใดเนาะครับลุงนายครับ
ร้อยสามสิบแปดขึ้นนะ
ร้อยสามสิบแปดเอาผมเบิ่งเน้นตามสายตากันนะที่ร้อยร้อยสี่สิบนะพี่น้องเนาะร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบบวกนะพี่น้องเนาะงามๆนะครับผมพี่น้องเบิ่งโอ้ยนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจครับลุงนายเพิ่นสิอ่า ปล่อยงัวอีกตัวหนึ่งงามๆงัวแม่สาวทองเนาะพี่น้องเนาะซองแรกนะครับพี่น้องบ่ต้องได้ไปรุ่นหยังยากว่าสิเป็นหมันบ่เป็นบ่ลุงนาย
แม่นแม่นแม่นรับประกันสุยางรับประกันสุยาง
อันนี้คือรับประกันบ่ครับลุงนาย รับประกันขาทกขาถอนน้ำบ่ครับ
ครับ
เออรับประกันท้อง
ขาทกขาถอนหนาแดนหางดอก
เออรับประกันท้องพร้อมเนาะ
ท้องพร้อม
โอ้ยพี่ครับพี่น้องงามๆเบิ้งหางครับ
หันเอาไปไปแล้ว หันเอาไปแล้วบ่ขึ้นอันบ่มีเราขึ้นมา
พ่วงหาง โอ้ลุงนายแล้วว่าขันเอาไปแล้วนะครับขันบ่ท้องแกกลับขึ้นมานะครับสิเลี้ยงอ่าเขาพร้อมเป็นบ่
แม่นเรียกเขาเรียกฮอดเบียร์
<laughs> เลี้ยงฮอดเบียร์พร้อมเออเอาน้ำปานะน้ำปานะเอาเอาลุงนายสิเปิดเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่ว่าว่าว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้หกสิบนี่แหละ
โอ้ว่าไว้หกสิบนะครับพี่น้องเนาะราคาต่อรองกันได้เนาะลุงนายเนาะ
ครับครับต่อรองกันได้
อ่า อ่าต่อรองกันได้นะครับเอาพี่น้องครับผมผู้ใดสนอกสนใจครับอยากได้งัวนะครับแม่ สาวทองแรกงามๆเบิ่งพี่น้องครับน้ำไต่น้ำเทิงโอ้ดีครับงัวแม่นี่ถือว่าสวยนะครับเป็นแม่บอกได้ดีเลยสำหรับพี่น้องอ่าเกษตรกรเฮานะครับผู้ที่อ่า ทุนบ่หลายกะตัวนี้เนาะ ลุงนายเนาะ
แมนแมน
นะครับ อ่าราคาราคาห้องไว้ที่เอ่อ
หกสิบ
หกสิบนะพี่น้องเนาะหกสิบหกหมื่นแล้วครับพี่น้องต่อรองกันได้ครับผมพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องสะดวกสนใจอ่าโทรมาได้ที่เบอร์ของลุงนายเบอร์ยังก่อนครับลุงนายครับเอาบอกอีกทีนะครับ
ต่อรองกันได้ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสาม
สองสาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของลุงนายไปนะครับโทรมาถามเพิ่นได้สอบถามได้ที่ลุงนายฟาร์มนะครับงัวเชียงเชียงนะครับอันบ่ออกคอกเจ๊เทียที่ลุงนายครับ
บ่บ่มีหม่องสิลามบ่มี
<laughs> ว่ามีหมองศิลามเพิ่นถึงงัวถึงคุ้ยหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาไว้ในคอกก็ยังอ้วนครับผมพี่น้องเพราะว่างัวนะครับได้กินเฟี้ยงแน่นะครับผมเศร้าแรงนะครับมีอาหาร คนอาหารเสริมแน่ก็ โอเคแล้วนะพี่น้องเนาะคันไปตากแดดอ่าหรือว่าไปนั่นก็สิยากเข้าเอาไว้ในคลองสิก็ยังอ้วนครับผมพี่น้องถือว่าเป็นงัวที่เลี้ยงง่ายคันเอาออกปล่อยไปตากแดดออกปล่อยน้ำผู้มีธงใหญ่ๆก็คือสิดีเนาะครับพี่น้องเนาะเอ้าฝากกับพี่กับน้องไว้กันแล้วกันนะครับ สนอกสนใจอยากได้งัวโทรมาที่ลุงนายฟาร์มนะครับเบอร์โทรนะครับผมสิขึ้นไปทั้งหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับสนอกสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับลุงนายฟาร์มบ่ผิดหวังครับผมอันชุดก้อนนี่ยังบ่ครับลุงนายที่มาลง YouTube
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วไปเบิดแล้ว
โอ้เอาไปไปแล้วโอ้เอาเอาเอาพี่น้องอ่าลูกค้าเก่าๆใหม่ๆสนอกสนใจอยากได้อ่างัวดีๆนะครับอ่าสายพันธุ์อ่าพันธุกรรมอ่าสูงๆแน่นะครับที่ลุงนายฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกินหญ้าพี่น้องโอ้ครับสุดยอดสุดยอดเบิ่งกินหญ้าค่ำไงเลยนะครับพี่น้องเนาะอ่าอ่าอ่าเอานะครับ เอาฝากไว้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสนอกสนใจติดต่อกับลุงนายฟาร์มได้เอาลุงนายแค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับผมพี่น้องครับผมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าบ่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งให้นำกระดีเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ให้พี่น้องนะครับผมร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ